ก็ถือว่าเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสนามบินแห่งใหม่ค่ะท่าอากาศยานนานาชาติเตโชหรือที่มีชื่อย่อว่า KTI ค่ะโดยในวันเปิดสมเด็จฮุนเซนก็ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวค่ะบอกว่าสนามบินแห่งนี้เนี่ยจะเป็นประตูสู่โลกใบใหม่แห่งกัมพูชาแล้วก็ยังเป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศและบอกว่าจะเป็นการพลิกโฉมอุตสาหกรรมการบินและเศรษฐกิจประเทศได้โดยจะเข้ามาแทนที่สนามบินนานาชาติพนมเปญพร้อมกันนี้ก็ยังอวดอ้างสรรพคุณของสนามบินแห่งนี้อีกมากมายค่ะซึ่งในช่วงท้ายนะคะฮุนเซนเนี่ยก็ระบุว่าการคมนาคมทางอากาศเป็นหนึ่งในช่องทางการขนส่งที่สำคัญซึ่งจะช่วยเชื่อมโยงนักท่องเที่ยวภาคธุรกิจการเมืองและภารกิจต่างๆทั้งยังเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของประเทศเลยโดยเฉพาะเมื่ออิงกับนโยบายที่ชัดเจนในการดึงดูดการลงทุนและความสัมพันธ์ทางการทูตดังนั้นกัมพูชาจึงได้พยายามจะเสริมสร้างและขยายขีดความสามารถอย่างแข็งขันในการสร้างสนามบินนานาชาติแห่งนี้เพื่อรองรับความต้องการด้านการเดินทางที่จะเพิ่มขึ้นและเชื่อมโยงผู้โดยสารโดยเฉพาะผู้ที่มีจุดหมายปลายทางคือกัมพูชาสำหรับพิธีเปิดสนามบินอย่างเป็นทางการนะคะก็จะมีขึ้นในวันที่ 20 ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะแต่ว่าในขณะที่ฮุนเซนเนี่ยคุยฟุ้งคุยใหญ่คุยโตนะยังไม่ทันที่จะเริ่มพิธีเปิดอย่างเป็นทางการคุณผู้ชมก็เหมือนจะมีเหตุให้ต้องอับอายขายหน้ากันหลายเรื่องค่ะทั้งเรื่องของไฟฟ้าดับอีกทั้งเรื่องที่ชาวเขมรทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ 12 กันยายน 68 ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานนะคะที่เพจ Army Military Force ค่ะเขาโพสต์รูปพร้อมกับข้อความระบุว่าเมื่อสนามบินนานาชาติเตโชของกัมพูชาซึ่งใช้งบประมาณก่อสร้างกว่า 5.5 หมื่นล้านบาทมีรายงานเหตุว่าไฟฟ้าดับท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายจากชาวไทยค่ะอาทิเช่นไม่มีเครื่องบินมาลงก็ต้องดับไฟประหยัดเอาไว้ก่อนบางก็บอกว่าเสียมไม่ขายไฟให้เสียใจ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าก็จากโพสต์นี้นะคะก็เลยมีคนนึกถึงมาลีโสเจียตาค่ะแล้วก็บอกว่าเอะอะอะไรก็โทษเสียมไว้ก่อนว่างั้นทางเขมรรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าเสียมไม่ขายไฟฟ้าให้พวกเสียมไม่มีน้ำใจบางก็แช่งสำทับไปเลยค่ะบอกว่าขอให้ฝนตกหลังคารั่วและนอกจากนี้ค่ะอีกเพจหนึ่งนะคะที่เพจท่านเปาค่ะเขาก็โพสต์ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามบินดังกล่าวอีกด้วยนะคะข้อความค่ะระบุว่ากัมพูชาวอนอย่าทำให้คนในชาติอับอายขอความร่วมมือหลีกเลี่ยงพฤติกรรมไม่เหมาะสมเพราะกระทบกับภาพลักษณ์สนามบินเตโช หลังมีชาวบ้านเนี่ยไปปูเสื่อนั่งกับพื้น มีการดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ มากไปกว่านั้นไปทำคอนเทนต์ประหลาดๆค่ะ เต้นเบรกแดนซ์เลย แล้วมีบางคนนะก็เล่นกระโดดเชือกภายในพื้นที่ดังกล่าวด้วยค่ะ ซึ่ง top comment นะเขาก็เข้ามาบอกว่า แค่นี้กลัวชาวต่างชาติมองอับอาย โถเอ้ย ควรจะคิดได้ตั้งแต่เลียนแบบวัฒนธรรมของไทย ประเพณีไทย เพลงของไทย ควรจะอายตั้งนานแล้วไหม เพิ่งมาอายอะไรตอนนี้ ล่าสุดเห็นในเกมเนี่ยมันมีกระสือของไทยด้วยนะ แล้วก็บอกว่าต้นฉบับมาจากเขมร กระสือมันยังจะเอาเป็นของมันเลย แล้วบางคนก็เอาภาพนะคะของการนั่งล้อมวงกับพื้น ประหนึ่งว่าจะตั้งวงหมูกระทะซะอย่างนั้นล่ะ เขาก็เลยทำภาพ AI ขึ้นมาล้อนะคะ ว่าไอ้วงเนี้ยมันช่างเหมือนกับวงหมูกระทะจริงๆเลย แต่คอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าจองออฟฟิศเรียบร้อย ขาดขันกับกระป๋อง เอาละค่ะ ก็ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชม มีออฟฟิศให้เรียบร้อยแบบนี้ มีแอร์เย็นๆนะ น่าจะทำงานกันได้สะดวกสบายขึ้น ไม่ต้องแห่มาขอทานกันที่เมืองไทยแล้วล่ะค่ะ